ลาวเผยเหล้าเถื่อนวังเวียงทำนักท่องเที่ยวต่างชาติดับเพิ่มอีกหนึ่งศพนับเป็นรายที่หกแล้ว ทางการลาวพบนักท่องเที่ยวสาวออสเตรเลียเสียชีวิตอีกหนึ่งศพเป็นหญิงสาวออสเตรเลียเชื่อมโยงพิษเมทานอลปนเปื้อนในเหล้าเถื่อนที่วังเวียงล่าสุดตำรวจควบคุมตัวเจ้าของโฮสเทลแบ็คแพ็คเกอร์ที่แจกเหล้าฟรีให้นักท่องเที่ยวนับร้อยรายไปสอบปากคำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เว็บไซต์ข่าว เอ บี ซี ของออสเตรเลียรายงานว่ายอดผู้เสียชีวิตที่เชื่อมโยงการดื่มเหล้าเถื่อนปนเปื้อนเมทานอลที่เมืองวังเวียงแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของลาวตอนนี้มีเพิ่มเป็นทั้งหมด หก ศพในจำนวนนี้รวมถึงบีอังกาโจนและฮอลลี่โบหญิงสาววัย สิบเก้า ปีจากเมืองเมลเบิร์นของออสเตรเลีย ครอบครัวของฮอลลี่โบออกแถลงการระบุว่าก่อนหน้านี้เธอใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่สุดด้วยการเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พบปะเพื่อนใหม่ๆและเพลิดเพลินไปกับประสบการณ์ที่น่าทึ่งและตอนนี้พวกเขารู้สึกใจสลายเมื่อได้รับการยืนยันการเสียชีวิตของเธอซึ่งเป็นเวลานานกว่าหนึ่งสัปดาห์หลังจากเธอล้มป่วยในเมืองท่องเที่ยววังเวียง นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอีกสี่ศพที่เสียชีวิตจากเหล้าเถื่อนวังเวียงได้แก่ซิโมนไวท์ทนายความชาวอังกฤษวัย ยี่สิบแปด ปีชายชาวอเมริกันที่ไม่ได้เปิดเผยชื่อและหญิงชาวเดนมาร์กสองคนอายุ สิบเก้า และ ยี่สิบ ปี ทางด้านนางเพนนีหว่องรัฐมนตรีต่างประเทศออสเตรเลียกล่าวว่าชาวออสเตรเลียรู้สึกเสียใจกับการจากไปอย่างน่าเศร้าของฮอลลีโบและบีอังกาโจนพร้อมแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวและเพื่อนๆของทั้งคู่ รายงานข่าวระบุว่าฮอลลีและบีอังกาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเมื่อวันพุธที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาหลังจากที่พวกเขาไม่ได้ออกมาเช็คเอาท์จากที่พัก nana backpacker hostel ในเมืองวังเวียงซึ่งเป็นเมืองเล็กๆริมแม่น้ำห่างจากกรุงเวียงจันทร์ไปทางเหนือประมาณ สอง ชั่วโมงพยานระบุว่านักท่องเที่ยวอาจดื่มแอลกอฮอล์ที่ผสมเมทานอลซึ่งเป็นสารอันตรายที่มักพบในแอลกอฮอล์เถื่อน ทางด้านผู้จัดการของ nana backpacker hostel ซึ่งเป็นที่พักของผู้เสียชีวิตชาวออสเตรเลียเผยว่าได้มีการแจกเครื่องดื่มช็อตฟรีให้กับแขกประมาณ หนึ่งร้อย คนในคืนก่อนหน้านั้นแต่ยืนยันว่าไม่มีแขกคนอื่นป่วยแต่อย่างใด ขณะที่เอเจนซี่จองที่พักออนไลน์ Hostelworld ออกแถลงการระบุว่าได้ลบ nana backpacker hostel ออกจากแพลตฟอร์มแล้วและได้ติดต่อลูกค้าทุกคนในเมืองวังเวียงและพื้นที่โดยรอบแล้วให้ใช้ความระมัดระวังเมื่อดื่มแอลกอฮอล์และซื้อเฉพาะผลิตภัณฑ์จากผู้ขายที่มีชื่อเสียงเท่านั้น ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ระบุว่าการดื่มเมทานอลเพียง ยี่สิบห้า มิลลิลิตรอาจถึงแก่ชีวิตได้แต่บางครั้งมีการเติมเมทานอลลงในเครื่องดื่มเนื่องจากมีราคาถูกกว่าแอลกอฮอล์คริสเตอร์ ฮอกสแตรนศาสตราจารย์ด้านพิษวิทยาเชิงโมเลกุลระบบนิเวศที่คองคอลเลจในกรุงลอนดอนระบุว่าว่าเมทานอลยังพบได้ทั่วไปในแอลกอฮอล์ที่กลั่นเองที่บ้านมันไม่มีสีและไม่มีกลิ่นแต่ผลกระทบต่อมนุษย์อาจถึงแก่ชีวิตได้ ถามตอบเมทานอลคืออะไรพิษจากเหล้าเถื่อนอันตรายแค่ไหน ทำความรู้จักเมทานอลหรือเมทิลแอลกอฮอล์ที่ผสมในเหล้าเถื่อนสารพิษนี้คืออะไรอาการของผู้ป่วยเป็นอย่างไรอันตรายแค่ไหน หลังจากเหล้าเถื่อนวังเวียง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวทำนักท่องเที่ยวต่างชาติดับเพิ่มอีกหนึ่งศพนับเป็นรายที่หกแล้ว ทางการลาวพบนักท่องเที่ยวสาวออสเตรเลียเสียชีวิตอีกหนึ่งศพเป็นหญิงสาวออสเตรเลียเชื่อมโยงพิษเมทานอลเปื้อนในเหล้าเถื่อนที่วังเวียงล่าสุดตำรวจควบคุมตัวเจ้าของโฮสเทลแบ็คแพ็คเพอร์ ที่แจกเหล้าฟรีให้นักท่องเที่ยวนับร้อยรายไปสอบปากคำ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เว็บไซต์ข่าว เอ บี ซี ของออสเตรเลียรายงานว่ายอดผู้เสียชีวิตที่เชื่อมโยงการดื่มเหล้าเถื่อนปนเปื้อนเมทานอลที่เมืองวังเวียงแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของลาวตอนนี้มีเพิ่มเป็นทั้งหมด หก ศพในจำนวนนี้รวมถึงบีอังกาโจนและฮอลลี่โบหญิงสาววัย สิบเก้า ปีจากเมืองเมลเบิร์นของออสเตรเลีย ครอบครัวของฮอลลี่โบออกแถลงการระบุว่าก่อนหน้านี้เธอใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่สุดด้วยการเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พบปะเพื่อนใหม่ๆและเพลิดเพลินไปกับประสบการณ์ที่น่าทึ่งและตอนนี้พวกเขารู้สึกใจสลายเมื่อได้รับการยืนยันการเสียชีวิตของเธอซึ่งเป็นเวลานานกว่าหนึ่งสัปดาห์หลังจากเธอล้มป่วยในเมืองท่องเที่ยววังเวียง นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอีกสี่ศพที่เสียชีวิตจากเหล้าเถื่อนวังเวียงได้แก่ซิโมนไวท์ทนายความชาวอังกฤษวัย ยี่สิบแปด ปีชายชาวอเมริกันที่ไม่ได้เปิดเผยชื่อและหญิงชาวเดนมาร์กสองคนอายุ สิบเก้า และ ยี่สิบ ปี ทำความรู้จักเมทานอลหรือเมทิลแอลกอฮอล์ คำถาม เมทานอลคืออะไร ตอบ สารเมทานอล เมทานอลหรือ wood alcohol แอลกอฮอล์ชนิดเชื้อเพลิงเป็นสารพิษที่ใช้ในงานอุตสาหกรรมไม่ควรนำมาบริโภค คำถาม ทำไมสุราหรือเหล้าเถื่อนจึงมีอันตราย ตอบ ส่วนใหญ่แล้วสุราหรือเหล้าเถื่อนที่ต้มกลั่นเองมักจะพบเมทานอลปนเปื้อน คำถาม อาการเบื้องต้นของผู้ได้รับพิษจากเมทานอล ตอบ มีอาการแห้งมึนเมาเหมือนดื่มเหล้าทั่วไปร่วมกับมึนเวียนศีรษะ ปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนรุนแรง คำถาม อันตรายเมื่อได้รับเมทานอลรุนแรงแค่ไหน ตอบ มีอาการชักเกร็งกระตุกทั้งตัว ซึมปลุกไม่ตอบไม่ตื่น หายใจเร็วหอบเหนื่อยจากภาวะเลือดเป็นกรด ตาพร่ามัวอาจมองไม่เห็นหรือมองเห็นผิดปกติทั้งสองข้างเริ่มจากแสงสีฟ้าขาวปุยคล้ายหิมะไปจนมืดบอด คำถาม วิธีการรักษาผู้ได้รับพิษจากเมทานอล ตอบ รักษาโดยการประคับประคองและอาจร่วมการรักษาโดยใช้เอทานอลซึ่งไม่ได้เป็นยาต้านพิษโดยตรงเพียงแต่จะชะลอการเกิดพิษของเมทานอลสิ่งที่ช่วยได้ดีที่สุดก็คือการล้างไต ผู้ที่ดื่มสุราไม่ได้มาตรฐานเหล้าเถื่อนสุราผลิตเองยาดองเหล้ายาดองต้องระมัดระวังสังเกตอาการตนเองหรือคนใกล้ชิดหากพบอาการผิดปกติควรปรึกษาแพทย์ หากผลตรวจเลือดเบื้องต้นพบค่าเลือดเป็นกรดโดยไม่ทราบสาเหตุอาจมีอาการรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตจากภาวะเลือดเป็นกรดรุนแรงและภาวะการทำงานของร่างกายทุกระบบล้มเหลว สำหรับผู้ที่ต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมสามารถปรึกษาอาการได้ที่ โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีโทร ศูนย์ สอง ห้า สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ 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 โรงพยาบาลเวชการุณรัตน์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า โรงพยาบาลรัตนประชารักษ์ คลองสามวา โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด ห้า สาม สายด่วนศูนย์เอราวัณโทร หนึ่งหกหกเก้า สายด่วนสปสช.โทร หนึ่งสามสามศูนย์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ความคิดเห็นที่หนึ่ง สันดานมันเป็นแบบนี้แหละ ความคิดเห็นที่สอง ขอบคุณด้วยนิ้วกลางเลยแบบนี้ครับ ความคิดเห็นที่สาม ผลิตไม่เป็นก็แย่ละของขึ้นชื่อเลยเหล้าต้มลาวเนี่ยขายข้างทางกันเป็นแกลลอน ความคิดเห็นที่สี่ ก็ปกตินะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นลาวเขมรจะโทษว่าเป็นเพราะไทยเสมอ ความคิดเห็นที่ห้า เหล้าบุหรี่ในลาวราคาถูกกว่าในไทยมากครับ ความคิดเห็นที่หก เคยเจอชีวาสรีเกอร์กับแบล็คเลเบิลในลาวราคาแค่ขวดละหนึ่งร้อยบาทในขณะที่ไทยขายขวดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทขึ้นไปบุหรี่หนึ่งแถวหรือสิบซองราคาแค่หกสิบบาท ไม่มีใครโง่มาซื้อเหล้าหรือบุหรี่จากไทยหรอกในเมื่อราคาในลาวนั้นถูกกว่าเป็นสิบเท่าและมันก็แค่แกล้งโง่ทำเป็นไม่รู้เท่านั้นเอง ความคิดเห็นที่เจ็ดเป็นความคิดเห็นของลาว เหล้าเถื่อนเหล้าปลอมอยู่ลาว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือนำเข้ามาจากประเทศไทยเพราะอยู่ลาวผลิตไม่เป็นแม้แต่ไม้จิ้มฟัน ความคิดเห็นที่แปด จะนำเข้าจากไทยทำไมทั้งเหล้าทั้งเบียร์ที่ลาวราคาถูกกว่าไทยเกินครึ่ง ความคิดเห็นที่เก้า ผลิตไม้จิ้มฟันไม่ได้แต่ผลิตเบียร์ได้พุ้นนะ ความคิดเห็นที่สิบ แน่ใจหรอว่าอะไรเถื่อนๆลาวจะผลิตเองไม่เป็น ความคิดเห็นที่สิบเอ็ด แม้การโยนความผิดให้ไทยนี่รู้สึกจะงานถนัดเลยเนอะ เหมือนด่าตัวเองเลยเนอะแม้แต่ไม้จิ้มฟันยังผลิตไม่เป็น ความคิดเห็นที่สิบสอง ก็เพราะลาวไม่มีปัญญาผลิตสินค้าให้ได้มาตรฐานไงผลเลยทำให้มีคนต้องเสียชีวิตเผลอๆไม่จิ้มฟันที่ผลิตในลาวใช้แล้วอาจติดเชื้อก็ได้นะ ความคิดเห็นที่สิบสาม เวียดต้มเหล้าอยู่ประเทศมึงยังบ่ฮู้จักหยังอยู่เนาะ ความคิดเห็นที่สิบสี่ ลาวผลิตไม่เป็นแต่แกวพ่อเองมืออาชีพเลยละ ความคิดเห็นที่สิบห้าเป็นความคิดเห็นของลาว รัฐบาลลาวไม่ได้มีส่วนทำให้เสียชีวิตจะให้รัฐบาลลาวรับผิดชอบแนวใด